สวัสดีค่ะคุณยาย มาดูพุงหนูไหมคะ มาดูพุงหนูไหมคะ ดูเด็กน้อยเปิดพุงให้ดูค่ะ เด็กน้อยคนนี้ชอบเปิดพุงให้ดูค่ะ ฮะ น่ะ น่ะ <laughs> เปิดพุงเก่งจัง ฮะ ฮะ จะกินนมแล้วล่ะคะ จะกินนมแล้วล่ะคะ Merry Christmas นะคะคุณยาย คุณตา Merry Christmas ค่ะ เอ๊ะอ่ะหนูเปิดพุงให้ดูนะคะ Merry Christmas ค่ะ โอเคไหมคะ อุ้ย หมูน้อย <laughs> หมูน้อย โอ้ย เอ้ย เฮ้ย อยากกัดมัน อยากกัดพุงมัน นั่นพุงหรือองค์มังกรคะให้กัดไหมคะ ให้แม่กัดพุงไหมคะ แม่ของงับพุงหน่อยได้ไหมคะ เฮ้ย โอ้โห เปิดพุงให้แม่งับเลยเหรอคะ อะงับงับอะงับงับพุงมันหน่อยอะงับพุงมันอะงับพุงมันอะงับพุงมัน งับพุงงับพุงมัน นี่แน่ งับพุงงับพุง เฮ้ย บายบายค่ะคุณยาย บายบายค่ะคุณยาย บายบายค่ะคุณตา บายบายค่ะคุณตา อ่า บายบายค่ะ บายบายค่ะ บายบาย จุ๊บจุ๊บ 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 อุ้ย เฮ้ย เด็กน้อย